อาจารย์ครับ
ครับ
เดวิลลิป แบบที่เขาฉีดฟิลเลอร์ปากให้ดูเป็นแฉกๆนี่มันเหมาะกับคนไทยไหมอาจารย์
อืม อืม ปากดาวกระจายอะนะ
<chuckles>
<chuckles>
เราใจ <chuckles>
คือจะบอกว่า
ครับ
เธอเอาง่ายๆอ่ะ
ครับ
คือทรงปากแบบเนี้ยมันบอกอยู่แล้วว่ามันคำพูด
ครับอาจารย์
มันไม่น่าเชื่อถือ
อืม
มันเราไม่สามารถเชื่อถือในคำพูดของคนเหล่านี้ได้เลยเธอ
ครับผม
เอาง่ายๆแค่เธอเห็นหน้าเขาอ่ะ
อะฮะ
เธอขำก่อนหรือเธออะไรก่อน
อา
อ่ะมันมีความน่าเชื่อถือไหมคือเห็นปากมันดูมันลดความน่าเชื่อถือของเราลงแล้วก็มันทำให้บุคลิกภาพของเราในการที่จะแบบเจรจาอะไรอย่างเงี้ยต่อรองเป็นเรื่องเป็นราวเป็นการเป็นงานอะไรอย่างเงี้ย
อา ครับผม อะฮะ ต่อรอง ครับอาจารย์
มันแบบว่ามันดูแนวขี้เล่น
อืม
ดูแนวแบบว่า เออตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยดูแนวไม่จริงจังไปนิดนึงถ้าเราไม่ได้ไปเจรจาคำพูดกับใครอาจารย์ไม่ติด
ครับอาจารย์
แต่ถ้าเธอต้องการไปแบบเซ็นสัญญาปิดดีล
ครับอาจารย์
ทำอะไรที่มันจริงจังเกี่ยวกับในชีวิตอะ
ครับ
แบบเนี้ยไม่ได้เพราะว่าเขาจะมองว่าเราอะไม่จริงจังเขาจะมองว่าเราแบบตลกขี้เล่นดูแบบไม่โตอะไรอย่างเงี้ยก็เธอดูสิแบบทรงปากอะ
อือฮึ ครับ อืม ใช่ มันวัยรุ่นแนวเขาแบบ
เออดาวกระจายมากสุดๆ